เมืองไทยของเรานั้นถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เหมาะแก่การ road trip ท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก พอเส้นทางการท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดนั้น มีถนนหนทางที่เชื่อมต่อเข้าหากันได้อย่างสะดวกสบาย แถมถนนในบางสาย เส้นทางในบางเส้นยังมีความสวยงามระหว่างทาง ทำให้นักเดินทางได้ดื่มด่ำและชมเชย ในวันนี้ช่องธนาพาเพลิน จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ แปด เส้นทางสุดฟินที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นถนนที่มีวิวสวยที่สุด แปด อันดับของประเทศไทย เรามาดูกันนะครับว่ามีที่ไหนบ้าง น่าไปตามรอยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดติดตามให้กับทางช่องธนาพาเพลินของเราด้วยนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าถนนที่สวยที่สุดของเมืองไทย แปด อันดับมีที่ไหนบ้าง อันดับที่ แปด ถนนเลขสาม จังหวัดน่าน เริ่มต้นด้วยมุมมหาชนของจังหวัดน่านกับถนนเลขสาม เส้นทางสันติสุข ปัวบ่อเกลือ ในมุมนี้ใครมาเที่ยวน่าน ก็มักจะแวะถ่ายรูปเช็คอินกันแทบทุกคน ยิ่งในช่วงหน้าฝนนะครับ ป่าไม้ยิ่งเขียวขจี ยิ่งเพิ่มทวีความสวยระหว่างทางมากขึ้นไปอีก ถือเป็นอีกหนึ่งถนนที่สวยที่สุดของเมืองไทยเลยทีเดียว อันดับที่เจ็ด สะพานห้วยตอง จังหวัดเพชรบูรณ์ สะพานห้วยตอง เป็นสะพานที่มีต่อหม้อเป็นไม้เพียงไม่กี่แห่งของประเทศไทย ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างภาคเหนือและภาคอีสาน ระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลย ตลอดจนสองข้างทางจะมีวิวทิวทัศน์ของป่าไม้ที่เขียวขจีสมบูรณ์มาก สามารถแวะจอดถ่ายรูปกับสะพานในจุดชมวิวได้อีกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งถนนที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดของประเทศไทยในตอนนี้ อันดับที่หก สะพานเลขเก้า ภูเก้าง้อม จังหวัดเลย ถนนเลขเก้า ภูเก้าง้อม อาจจะไม่เป็นที่รู้จักมากนักสำหรับหลายๆท่าน แต่นี่คือมุมอันซีนของจังหวัดเลยทีเดียวที่ห้ามพลาดที่จะมาเช็คอินที่นี่ กับเส้นถนนที่บิดเกลียว จนมองดูคล้ายเลขเก้า ในยามเช้าบางวันจะมีหมอกโอบล้อมถนนเส้นนี้ด้วย ต้องมาชมด้วยตาของตัวเองนะครับ จะได้ทราบว่าถนนเส้นนี้มีความสวยงามมากเลยทีเดียว อันดับที่ห้า ทางด่วนมอเตอร์เวย์บางปะอิน โคราช จังหวัดนครราชสีมา นี่ถือเป็นถนนสายใหม่ล่าสุดในลิสต์นี้เลยก็ว่าได้ กับทางด่วนมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช ที่ระหว่างทางจะมีช่วงที่มองเห็นวิวเขื่อนลำตะคอง ได้แบบพาโนรามาเลยทีเดียว ยิ่งมองจากมุมสูงยิ่งสวยงามมาก รอวันที่ถนนเส้นนี้เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ จะต้องได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแน่นอน ซึ่งถือได้ว่าเป็นถนนเส้นที่สวยที่สุดที่ได้รับการขนานนามในตอนนี้เลยก็ว่าได้ อันดับที่สี่ ถนนเฉลิมบูรพาชลทิศ จังหวัดจันทบุรี ขยับมาอีกนิดที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีกับเนินนางพญา ที่เราสามารถชมวิวถนนเฉลิมบูรพาชลทิศ ขนานมากับท้องทะเลได้อย่างงดงาม เป็นมุมถ่ายรูป Unseen Thailand ที่โด่งดังเป็นอย่างมาก ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์นั้นจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เดินทางมาถ่ายรูปที่นี่เป็นอย่างมาก นับว่าเป็นถนนยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวเดินทางมา อันดับที่สาม สะพานชลมารควิถีจังหวัดชลบุรี ข้ามมาที่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ โดยมาที่จังหวัดชลบุรีกันกับถนนที่ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของภาคตะวันออกเลยทีเดียว กับสะพานชลมารควิถีที่ทอดผ่านน้ำทะเลในช่วงยามเย็น จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งชิล รอชมวิวพระอาทิตย์ตกดินกันบนสะพานแทบจะทุกวัน แค่ขับรถผ่านก็มีความสุขแล้วกับวิวที่สวยงาม ขอแนะนำว่าทุกท่านควรมาให้ได้สักครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจ เพราะถนนเส้นนี้ถือได้ว่าสวยงามมาก และมีความโรแมนติกมากเช่นเดียวกันนะครับ อันดับที่สอง ถนนเลียบชายหาดสีชน ขนอม เขาพลายดำ จังหวัดนครศรีธรรมราช มาต่อกันที่ถนนเลียบชายหาดทะเลสีชน ขนอม เขาพลายดำ นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งมุมเช็คอินถ่ายรูป ที่ใครต่อใครมาเที่ยวนครศรีธรรมราช ก็มักจะแวะมาเก็บภาพความประทับใจกัน กับภาพของถนนที่มองดูคล้ายเกลียวคลื่น ทอดยาวขนานไปกับท้องทะเล สวยงามแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ และก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง สะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หรือสะพานเอกชัยจังหวัดพัทลุงนะครับ ปิดท้ายด้วยสะพานข้ามน้ำที่ได้ชื่อว่ามีความยาวที่สุดในเมืองไทย กับสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หรือสะพานเอกชัย เป็นสะพานที่มีความยาวถึง ห้าจุดห้า กิโลเมตร ข้ามผ่านทะเลน้อย เชื่อมต่อพื้นที่ระหว่างอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา และอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง นี่ถือเป็นเส้นทางที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งตลอดเส้นทางการเดินทาง โดยทุกท่านจะได้เห็นบรรยากาศของท้องทะเลน้อย พร้อมกับความสมบูรณ์ของธรรมชาติอย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งถือได้ว่าเป็นสะพานที่สวยที่สุดในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ และทุกท่านก็ไม่ควรที่จะพลาดที่จะมาเยี่ยมชมที่นี่นะครับ ถือได้ว่ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ แปด ถนนที่สวยที่สุดของเมืองไทย ถ้าใครมีโอกาสอย่าลืมแวะไปขับรถเล่น ถ่ายรูปวิวสวยๆกันนะครับ ทางช่องธนาพาเพลินของเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ จะต้องชอบอย่างแน่นอน ก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดติดตามให้กับทางช่องธนาพาเพลินของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้า ทางช่องของเรารับรองว่ามีสาระดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ